ทูถามมาเขาก็ตอบตามที่
อาจารย์ครับยันที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้เอ่อมียันอะไรบ้างครับอาจารย์ครับมีพยันอะไรบ้างฮะ
ก็เนี่ยนารายณ์ตึงไตรภพ อ่าจริงๆมันจริงๆเนี่ยเขาไว้เป็นคำสาป
อ๋อครับผม ครับผม
นี่เขาเมื่อจะลงยันเนี่ยเขาก็สาปให้ติดเนื้อติดหนังมันจะได้เหนียว
ครับ ครับ
ใช่ไหม นั้น สิ่งที่ลงเนี่ยนี่คือตีนิสิงเห
อืม
อ่าหรือเขาเรียกหน้าทรงแผ่นดินมันครอบจักรวาล
ครับผม ครับครับ
อิทธิฤทธิ์มันเยอะ
ครับ
แล้วก็นี่ยันกันขโมย
อืม
ใช่ไหมนั้นนี่องค์พระนี่เขาใส่หน้าชาลิติเขาให้โชคลาภด้วย
ครับผม
เห็นไหมเพราะถ้าคงกระพันอย่างเดียวมันเป็นโจร
ครับครับครับ
นั้นมันก็ต้องมีโชคลาภ
อืม
ใช่ไหมนี่ยันกันขโมยนี่ลิงโหลดผูกควาย
ครับอาจารย์ ครับ
ใช่ไหมนี่ยัน หัวใจหุ่นพยนต์
อืมครับผม
ใช่ไหมนั่นจะมีอะไรมีปัญหาเนี่ยเวลานอนปุ๊บมีคนมากระซิบบอกก่อน
อืมครับผม
เฮ้ยตำรวจจะมามันรีบไปแล้ว
ครับครับครับ
ไอ้ตีใหญ่จุดธูปไว้
ครับเอ๊ะยันข้างล่างนี่คุ้นๆเหมือนสายวัดกิ่งแก้วอ่ะอาจารย์
แล้วนี่ยันทองหลวงพ่อเผือก
ครับผม
มันเป็นเสน่ห์
ครับ
ใช่ไหมหรือจะให้เป็นคงกระพันน่ะมันอยู่ที่ใจเราโน้มไป
อ
ใช่ไหมเป็น
ืม
ท้อคงกระพันก็ชักลงมาข้างล่าง
ครับอาจารย์โอ้โห
นะหรืออันนี้เขาเรียกท่อล้อมเกาะให้มันเป็นเสน่ห์
ครบเครื่องเลยนะ
เมตตามหานิยม
ครับอาจารย์
นะนี่นาครู
ครับ
นี่เวสสุวรรณผีเข้ามายุ่งได้มา
ครับผม ครับ
แล้วนี่เป็นยันกำแพงใครทำของเข้ามาในบ้านคุณมันก็ทำไม่ได้มันโดนบังไว้หมด
อื ม ครับอาจารย์ครับแน่นอนจริง
ใช่ไหม เนี่ยเขาคุมไว้ให้หมด
รูปปู่ทอง
นั้นการที่จะลงเนี่ยเขาต้องสื่อสารกับครูว่าอาจารย์จะให้แบบไหน
ชุดนี้ อืมครับผม
ใช่ไหมให้ลงแบบนี้ลงไป
ครับผมครับผม
ใช่ไหมเพราะครูเขาเรียนมาหมดมันต้องสื่อสารได้นั้นคณาจารย์แต่ละคนเขาก็ลงไม่เหมือนกัน
ครับอาจารย์ ครับครับครับ
นะมันขึ้นอยู่ว่าใครลง
ครับ
นะนี่พอ
อาจารย์ก็ต้องเน้นว่ามีทุกอย่างมีต้องครอบจักรวาล
ต้องครอบจักรวาลไม่นั้นคุณ
ไม่ไม่ไปหน้าเดียวนะอาจารย์
คุณเอาไปหน้าเดียวมันก็จนตายดิ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
มันก็ต้องมีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาอ่า
ต้องติดโชคลาภด้วยนะอาจารย์นะครับ
แล้วมีพายกระซิบอีก
อ๋อ
อ่าอะไรที่จะมีเอ่อเรื่องหรือมีอะไรเดือดร้อนมันจะกระซิบบอกให้รู้
ครับ ครับผม
แต่มาหน้าทรงแผ่นดินนี่ถือว่าสูงสุดแล้วใครทำอะไรคุณไม่ได้
ครับผม ครับครับโอเคครับสุดยอดครับอาจารย์ครับ
นั้นเม